ส่งดอกไม้แล้วก็ส่งยิ้มเพื่อส่งยิ้มบอกรัก
ก็ ยิ้มส่ง ยิ้มบอกรักดอกไม้
ส่งดอกไม้แล้วก็ส่งยิ้มเพื่อส่งยิ้ม
ส่งดอกไม้แล้วก็ส่งยิ้มเอ้า ครับพวกเราก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งทางฝั่งของทั้งคุณชาลี
ครับพี่ชาลีแล้วก็มีน้องโตโต้เลย
คุณโตโต้นะครับและตลอดจนพี่สันวงเลเบอร์นะครับที่เป็นสะพานบุญประสานงานมาโดยตลอด
เขาชื่อชาลี หน้าตาดีไม่แพ้ใคร รูปหล่อและเร้าใจ ใครๆก็รักชาลี จากบ้านมาหลายปี มีเมียมากหลายคน กัดฟันสู้อดทน
แค่นั้นแหละ
ครับก่อนอื่นนะครับผมในนามของทั้งประธานอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับแล้วก็พี่ๆอาสาสมัครสาธารณสุขตลอดจนพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเคหะบางกะปิครับทั้งสามมิตินะครับแล้วก็ทางชุมชนอีกสองชุมชนด้านในชุมชนบางเตยล่างชุมชนแก้วฟ้าพร้อมกับเกตกมลคอนโดนะครับแล้วก็ศรีนครทั้งหมดนะครับพวกเราก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งทางฝั่งของทั้งคุณชาลี
ครับพี่ชาลีแล้วก็มีน้องโตโต้เลย
คุณโตโต้นะครับและตลอดจนพี่สันวงเลเบอร์นะครับที่เป็นสะพานบุญประสานงานมาโดยตลอดครั้งนี้
โสพลกิจโสพลโสพลคนต่อกิจ
อ่า อ๋อครับ
คนต่อกิจ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่โอ้โหนับไม่ถ้วนนะฮะ
เอาไม่ค่อยอยาก
ไม่เป็นไรนับไม่ถ้วนละนะครับ
เดี๋ยวมีอีกครับเดี๋ยวต้อง
ที่ที่ที่มีน้ำใจนะครับต้องขอบคุณทางชมรมแล้วก็สมาคม ชาวลาวของออสเตรเลีย
เอาละ ครับผม
นะครับ ต้องขอบคุณอย่างยิ่งตลอดจนพี่สันแล้วก็กับคณะเพื่อนๆนะครับทุกๆคนเลยนะครับต้องขอบคุณมากครั้งนี้นะครับก็ถือว่าในขณะนี้เราอยู่กับทั้งเคหะบางกะปินะครับมีวันนี้มาบางส่วนแล้วแล้วก็มีตะกี้บางเตยล่างที่รับไปแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้อยู่กับทางทั้งอาสาสมัครสาธารณสุขของเราด้วยทางเตศรีนครนะครับแล้วก็อยู่กับผมนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีเพื่อนๆอีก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 ชุดหนึ่งมาอีกสองคนในวันนี้อยากจะสัมภาษณ์พี่ครับในความรู้สึกที่อยากจะสื่อสารกับพวกเราครับ ในคนไทยแทนความห่วงใยครับ
ในความรู้สึกนะ ตอนนี้
ครับ
มันเราเรายังไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่
ครับ
นะ มันเริ่มมันเริ่มมาไอ้เริ่มเรารู้ว่ามันเริ่มมาแล้วประมาณสองปีเศษ
ครับ
แต่จุดจบเรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี้ยเราทำอะไรได้เราจะช่วยกันได้เราต้องช่วยกันทั้งกำลังใจที่มีกำลังทรัพย์ก็ช่วยกำลังทรัพย์กัน
ครับ ครับ
อะไรแบบนี้นะครับก็ ผมก็อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เชิงตัวใหญ่ตัวสำคัญอะไรแต่ว่า จะเป็นสะพานที่เชื่อมตลอดพี่น้องจากออสเตรเลียบ้างจากในเมืองไทยบ้าง หลายๆคนที่ ที่มีจิตอาสาจิตจิตกุศลร่วมกันนะครับก็
ครับ
อยากให้ทุกคน แบ่งปันกัน
ครับ
ครับตอนนี้เราลำบากทุกคน
ครับ
อย่าแบ่งกันเลยว่าเออคนนู้นเป็นคนของคนนู้นคนนี้เป็นคนของคนนี้อะไร
ครับ
ยังไงเราอยู่ในผืนแผ่นดินเดียวกันเราต้องช่วยกัน
ครับ ครับโอเยี่ยมนะครับ
เราต้องเอาประเทศเราให้รอดก่อนนะครับ
ครับเอาต้องขอบคุณครับต้องขอบคุณครับเพราะผมในนามของประธานอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับก็ตัวแทนของเพื่อนๆทุกคนที่ได้กล่าวมาข้างต้นก็ขอบคุณทางท่านผู้มีน้ำใจ
เท่านี้แหละครับ ครับ
นะครับไม่ว่าเป็นทางสมาคมชาวลาวจากประเทศออสเตรเลียแล้วก็และคณะ
คนไทยที่อาศัยที่นั่น
และคนไทยคนไทยที่อาศัยอยู่ที่นั่นนะครับตลอดจน
แล้วก็คนคนในในนี้ด้วยใน
ได้ครับพี่สันและครอบครัวตลอดจนคณะเพื่อนๆนะครับที่มีน้ำใจกันมากมาย
ประเทศไทยด้วย ครอบครัวนะครับ ครับ
นะครับที่มาร่วมบุญกันโดยตลอดที่ผ่านมานะครับต้องอนุโมทนาบุญขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับประสบในในทุกเรื่องที่ตั้งใจไว้ปลอดโรคปลอดภัยครับนะครับในโอกาสนี้พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่กล่าวมาข้างต้นครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ณโอกาสนี้สวัสดีครับครับ
ถือโอกาสกล่าวสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆที่โน่นด้วยนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวคงจะได้ลงใน YouTube หรืออะไรบางที
ครับโอเค
ที่จะเป็นสื่อครับขอบคุณครับทุกคน
ครับครับ
คุยคุยก่อน
ครับสวัสดีครับพี่สันครับตอนนี้เรามาเราเราเรามาอยู่กับพี่สันวงเลเบอร์นะครับกับเพื่อนๆอสสแล้วก็กับประชาชนนะครับในฝั่งหมู่บ้านศรีนครทั้งชุมชนแล้วก็
ครับ
ในอีกหลายหลายชุมชนครับเอา
อันนี้ไฟบังคับใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับถือโอกาส
จริงๆผมไม่ตั้งใจว่าจะมาร้องเพลง
มา ระหว่างรอชุมชนอีกชุมชนหนึ่งเราถือโอกาสมาแสดงคอนเสิร์ตกันเล็กๆนะครับเพราะหลายครั้งหลายคราวที่พี่สันมาอยู่กับเราที่นี่เนี่ยยังไม่เคยได้ได้ร้องเพลงให้เราถือโอกาส
ครับ ไปงวดที่สองเลยเหรอ
ถือโอกาสส่งรักส่งยิ้มแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนไปในตัวเลยนะฮะ
ต้องไปซ้อมก่อน ได้ครับได้ครับได้ครับเอา
เชิญครับเอ้า
สวัสดีครับ อันนี้เป็นอาหารที่เรามานำบริจาควันนี้นะครับ จากพี่น้องที่เดือดร้อนนะครับ
ส่งดอกไม้แล้วก็ส่งยิ้มเมื่อส่งยิ้มบอกรัก
ก็ ยิ้มส่ง ยิ้มบอกรักดอกไม้
ส่งดอกไม้แล้วก็ส่งยิ้ม
ไม้แล้วก็ส่งยิ้มเอ้า
เมื่อส่งยิ้มบอกรักดอกไม้ อยู่ในใจทำไมไม่กล้า
อยู่ในใจทำไมไม่กล้า
อยากพูดจาก็พูดไม่ได้
จะ ไม่ได้เอ้า
ส่งแต่ยิ้มแล้วส่งดอกไม้ส่งดอกไม้แล้วก็ส่งยิ้ม
เอ้า ไม้แล้วก็ เอ้า
คำว่า
ว่ารักมันหนักอย่างไรพูดไม่ได้ได้แต่
พูดไม่ได้ แต่ยืนยิ้ม
ยิ้มเอ้า
ยิ้ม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 
ยิ้ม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 เอ้า
ยิ้ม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 
โอ้โห นี่เป็นเป็นครั้งแรกที่มาเจอ original ครับผมก็ร้องแบบ
เสียงเป็นไอดอลคิดกันเองไม่ได้นะครับ
เยี่ยมเลยนะครับ อ่ะ จ้ะเอ้า นี่ผมก็ไม่มีเนื้อนะครับร้องแบบไม่มีเนื้อเหมือนกันอ่ะ ใช่เอ้า
ส่งดอกไม้แล้วก็ส่งยิ้ม
ไม้แล้วก็ส่งยิ้ม
เมื่อส่งยิ้มบอกรักดอกไม้ส่งดอกไม้
ไม้แล้วก็ส่ง
ส่ง ยิ้มเมื่อส่งยิ้มบอกรักดอกไม้ อยู่ในใจ
ในใจ ทำไมไม่กล้า
อยากพูด
จ้าแต่พูดไม่ได้
ส่งแต่ยิ้มแล้วส่งดอกไม้ส่งดอกไม้แล้วก็ส่งยิ้ม
เอ้า
คำว่า
รักมันหนักอย่างไร
พูดไม่ได้ได้แต่ยืนยิ้ม
เอ้า
ยิ้ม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 เมื่อยืนยิ้มแล้วส่งดอกไม้
เยี่ยมเลยนะครับ
ครับตอนนี้ท้ายๆรายการก็ด่วนครับวันนี้มีสปาเกตตี้จากร้านซันสมายคิทเช่น มีโจ๊กไก่จาก น้องไก่นะครับมา
โอ้
ด้วยนะครับก็
เยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลยครับแม่วันนี้มีโอกาสได้ฟัง original ครับดีใจ
โอ้ย
นะครับเอาละครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเพื่อนๆชาวชุมชนทางฝั่งเคหะบางกะปิซึ่งมีสามนิติตรงนี้มีคนติดเชื้อเยอะพอสมควรนะครับทั้งสาม